ค่ะน้องฟ้า วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ เรามาพบกันที่ร้านไหนคะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านขายไม้กวาดค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศด้านในกันนะคะ
ค่ะ ค่ะไม้กวาดที่เรามาในวันนี้นะคะ ก็มีทั้งไม้กวาดทางมะพร้าวไม้กวาดดอกหญ้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้ามสั้นหรือด้ามยาวนะคะ เราก็จะมีเลือกให้พ่อแม่พี่น้องได้เข้ามาเลือกด้านในนะคะ ในมุมนู้นคือต้นอะไรมันคือไม้กวาดอะไรคะน้องฟ้า
อันมุมนั้นเนี่ยจะเป็นไม้กวาด
ไม้กวาดหยากไย่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ไม้กวาดเนี่ยเราจะจำกัดท่านละห้าด้ามเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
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 ก็สินค้าเนี่ยจะมีให้เลือกหลายอย่างเลยนะคะ ถ้าท่านใดที่มาในวันแรกค่ะ
ค่ะในตอนนี้นะคะไม้กวาดก็พ่อแม่พี่น้องก็ได้มาเลือกสรรในสิ่งที่ตัวเองมีความจำเป็นที่จะต้องใช้นะคะแล้วก็แต่ละบ้านก็ต้องมีไม้กวาดติดบ้านกันหมดเลยค่ะน้องฟ้า
ใช่ค่ะ แต่ว่าไม้กวาดเนี่ยจะมีให้เลือกหลายประเภทเลยนะคะ ในส่วนของด้านนี้เนี่ยจะเป็นไม้กวาดอะไรคะ
เป็นไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามยาวค่ะน้องฟ้าราคาทุนเอามาเท่าไหร่คะ
ประมาณ ยี่สิบหก บาท เรานำมาขายขาดทุนเนี่ย ยี่สิบห้า บาทค่ะ
ค่ะแล้วทางด้านนู้นนะคะก็จะเป็นการชำระเงินค่ะเรามีบริการอะไรคะน้องฟ้าในการชำระหลังจากเราชำระเงินเสร็จแล้ว
สำหรับท่านใดนะคะที่ซื้อไม้กวาดไปจำนวนมากเนี่ยก็จะมีบริการมัดให้ค่ะ เพื่อจะได้สะดวกสบายต่อการถือค่ะ และไม่รุงรังตอนที่เราเดินค่ะ
นี่ค่ะ อันนี้นะคะก็จะมีพ่อให้แม่ให้ค่ะที่อยู่ในร้านนะคะที่คอยให้อำนวยความสะดวกให้กับพ่อแม่พี่น้องที่จะเข้ามาค่ะ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับร้านไม้กวาดค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปรับชมร้านต่อไปกันเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าเชิญครับร้านไม้กวาดอยู่ทั้งพีเด้อบ้านไผ่หกกับมาทั้งพี
ลืมไปว่าต้องสัมภาษณ์